สวัสดี ขณะนี้ หลวงพ่ออยู่ที่แคนาดา เปิดหูเปิดตาหลายอย่าง มองเห็นเขาทำงานทำถนนก็น่าอัศจรรย์ ถนนยาวต่อยาวคนทำไม่ถึง20 คน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใช้เครื่องมือทันสมัย ก็เป็นเรื่องที่ น่าอัศจรรย์ในเมื่อโลกนี้มันมีการโลกาภิวัตน์ คือว่ามีความเจริญแล้วก็สามารถสร้างความเจริญ ทุ่นเวลาจากก่อน ได้เป็นอย่างดี เรามาคิดถึงธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าได้แสดง มา 2,500 กว่าปีมานี่ เราได้พัฒนามาเป็นอย่างยิ่ง ตั้งแต่ก่อนเคยเทศกัน ใน กว่าจะเทปกันได้กว่าจะเอารูปเอาเสียงมาได้ก็ไม่มีในแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็ทั้งเทปเสียงทั้งมีเสียง และทั้งมีทั้งวิทยุมีทั้งโทรทัศน์ พูดกันที่เมืองไทยก็ได้ยินถึงอเมริกาแคนาดา พูดที่แคนาดาก็ได้ยินถึงเมืองไทย ความวิวัฒนาการของธรรมะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่เราสามารถเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้อย่างกว้างขวาง แต่การที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้นั้นประสิทธิภาพเป็นเรื่องสำคัญ พระภิกษุเป็นผู้นำ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องสร้าง ประสิทธิภาพของพระภิกษุ ให้มีวิสัยทัศน์ที่มีความกว้างขวาง ไม่ได้งมโคงเหมือนอย่างกันแต่ก่อน หรือว่าจะไปไหนก็ไม่กล้าขึ้นรถยนต์ไม่กล้าขึ้นเรือบินเดินไป ก็ลองคิดดูซิว่าถ้าเดินเอาเนี่ยตั้งแต่ประเทศไทยมาแคนาดานี่กี่ชีวิตมันถึงจะได้มาถึง แต่เดี๋ยวนี้แค่ลัดนิ้วมือเดียว ไม่ช้าเท่านั้นก็ถึงแล้วก็สามารถมีเวลามาแนะนำสั่งสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้หลวงพ่อก็สอนสมาธิให้แก่เขา ก็ได้รับผลประโยชน์อย่างยิ่ง ที่มันอัศจรรย์ก็คือว่าเมื่อมาอยู่เพียง6 เดือนแรก เมื่อมาอยู่6 เดือนแรกเนี่ย ก็มีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น มาจ้อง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 มองมองแล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์ จนกระทั่งพาดหัวข่าว คนก็รู้กันมากก็พากันมาทำสมาธิกับหลวงพ่อมากขึ้น อันนี้ก็คือการวิวัฒนาการเพราะว่าหนังสือพิมพ์ก็ดีโทรทัศน์ก็ดีมันก็เป็นการประกาศข่าว อย่างไรก็ตาม หลวงพ่อก็ต้องอธิบายถึงมงคลในข้อต่อไป ที่ว่าคาระโวจะนิวาโตจะ สองคำนี้มีความหมายอย่างไร เราพากันได้ยินพระก็สวดเวลาเราไปทำบุญบ้าน เราก็ได้ยินพระสวดมงคลสูตรมาถึงคาระโวจะนิวโตจะ ทำไมสองอย่างนี้จึงเป็นมงคล คาระโวนี่หมายถึงความเคารพบูชานับถือ นิวโตจะนั่นหมายถึงการ นอบน้อมถ่อมตัว นี่สองอย่างนี้เป็นมงคลได้อย่างไร คือคนเรานั้นเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องมีที่ บูชาอะไรที่จะเป็นที่ยึดถือว่าเป็นที่พึ่ง อย่างที่พวกเรานับถือพระพุทธศาสนา เราก็ยึดถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นี่คารโวก็เรียกว่าเคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์ท่านกล่าวว่า พุทธคารวะ คารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา ตลอดจนกระทั่งอันดับต่อมาก็คือบิดามารดา คือเคารพบิดามารดา คนเราไม่ใช่เกิดมาจากโพรงไม้ ไม่ใช่ว่าปั้นเอาเกิดมาได้ แต่ว่าจะต้องมีบิดามารดาเป็นผู้ให้กำเนิดเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุญคุณของบิดานั้นเปรียบด้วยแผ่นดินทั้งแผ่นดินเนี่ยก็ยังเปรียบไม่เท่า หรือว่าน้ำหนักเอากันว่าภูเขาทั้งลูก กี่ลูกก็ตามก็ยังไม่มีน้ำหนักเท่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเคารพบูชาก็คือบิดามารดา ที่ท่านได้ตั้งไว้ว่าเป็นพระอรหันต์ของบุตร คือบิดามารดาจะทำยังไงเสีย ก็จะต้องมีความรักสุดหัวใจ การรักบุตรนั้น ถ้าคนก็ ผู้ที่เป็นบุตรก็อาจจะไม่รู้ว่าบิดามารดารักเราแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะดุจะด่าจะว่าจะตีแต่ก็ทำไปด้วยความเมตตาและกรุณา เพราะฉะนั้นทั้งสองท่านจึงถือว่าคาระโวจะนิวโตจะ จะต้องเป็นผู้ที่เคารพบิดามารดา แล้วก็ให้อภัยท่านตลอดเวลา แล้วต่อไปก็คือครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นั่นท่านจะเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ คือคนเราเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีครูบาอาจารย์แล้ว เราก็ไม่รู้จะไปแสวงหาความรู้กันที่ไหน ถ้าไม่มีโรงเรียนแล้วก็ไม่รู้จะไปแสวงหาความรู้ที่ไหน ถ้าไม่มีผู้ที่ เป็นอาจารย์ที่มีความรักใคร่และเป็นที่น่าเคารพบูชาแก่เราแล้ว เราก็ไม่รู้เราจะไปยึดที่พึ่งที่ไหน บางทีเราก็อยากจะให้เป็นที่พึ่ง แต่บางครูบางอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีถมไป เพราะฉะนั้นผู้ที่ จะทำมงคลให้แก่ตนนั้นก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ นี่ถือว่าเป็นที่น่าเคารพบูชา และท่านผู้ใดก็ตาม ที่ให้ คุณสมบัติหรือเรียกว่า ให้วิชาความรู้ที่เรายังไม่เคยรู้เราได้รู้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ ไม่ใช่เราว่าเราจะตรัสรู้ได้เอง พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะตรัสรู้ได้เอง นอกนั้นก็จะต้องมีครูมีอาจารย์เท่านั้น ก็เรียกว่าคารโวจะ คารโวจะเคารพท่านทั้งหลายเหล่านี้และทีนี้ก็ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าไม่เคารพ นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่เคารพ นับถือบิดามารดาไม่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ไม่เคารพ ก็หมายความว่า นับถือไปอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจัง ก็เรียกว่า ก็ต้องกลับตรงกันข้ามคือไม่เป็นมงคลเป็นอัปปะมงคล ทีนี้ พระพุทธเจ้าได้แนะนำว่าการที่ไปยึดถือต้นไม้ป่าไม้ภูเขา ว่าเป็นที่พึ่งอันนั้นไม่ใช่ที่พึ่งที่ประเสริฐ เป็นที่พึ่งที่งมงาย ก็เรียกว่างมงายบางทีก็ ไปนับถือ ต้นไม้ใหญ่ๆว่ามีอะไรหรือไปนับถือก้อนหินใหญ่ๆว่ามีอะไรหรือไปนับถือในสิ่งอะไรต่างๆที่มันแปลกประหลาดออกมาอย่างนั้นน่ะอันนั้นน่ะก็เรียกว่า อัปมงคลไม่ใช่มงคลแล้ว เพราะฉะนั้นการนับถือจึงต้องใช้สติและปัญญา ต่อจากนี้ก็คือการนิวาโตจะ นิวาโตจะคือการนอบน้อม การนอบน้อมเนี่ย เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อบุคคลทั้งหลายเป็นอันมาก บางคนนั้นก็ หยิ่งยโสถือตัวถือตน เมื่อหยิ่งยโสถือตัวถือตนนั้นน่ะในที่สุดก็ได้รับผลก็คือ ไม่ได้รับความเชื่อถือที่แน่ใจ ก็อาจจะเป็นหน้าไหว้หลังหลอกอะไรอย่างนั้น แต่การที่ คนที่จะถ่อมตัวลงมาได้นั้น เขาจะต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีสภาพเสมอกัน ไม่ใช่ว่าใครว่าจะดีหรือว่าจะชั่วอะไรกว่ากัน มีความเสมอกันคือว่า รับประทานแล้วก็ถ่าย เกิดมาแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มแล้วก็แก่แก่แล้วก็ตาย ในที่สุดก็มีสภาพคือความตายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นบุคคลที่ถือตัวหยิ่งยโสอะไรต่างๆนั้นจึงไม่เข้าท่า ท่านจึงเรียกว่าเป็นอัปปมงคล ในเรื่องเหล่านี้ก็ควรที่จะต้องรู้จักในตัวของเราเองว่าเราสมควรที่จะปฏิบัติตัวไม่ให้เขาเรียกว่าหยิ่งยโส เกินไป หรือว่าไม่เคารพฐานะผู้ใหญ่อะไรผู้น้อยอะไรอย่างนี้ คือคนเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ ประดับตัวและตัวของคนเนี่ยให้มีเกียรติยศหรือว่าให้มีคุณธรรม คือคนเรานี้จะดีกว่ากันนั่น มีอยู่ทางหนึ่ง คือการที่สร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้น การสร้างคุณธรรมนั้น ที่เรากราบไหว้พระพุทธเจ้าท่านมีคุณธรรม กราบไหว้พระธรรมมีคุณธรรม กราบไหว้พระสงฆ์มีคุณธรรม เรากราบไหว้พระพุทธเจ้าอรหังสัมมาสัมพุทโธพระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลส เรากราบไหว้ไม่ใช่กราบไหว้ที่ท่านที่มีกิเลส ท่านที่ไม่มีกิเลส พระธรรม กราบไหว้พระธรรมธัมมังนัมสสามิพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว กราบไหว้พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้เป็นต้น อันเนี้ยก็เรียกว่าการที่จะแสดงออกถึงว่าบุคคลที่จะมีความประเสริฐกว่ากัน คือประเสริฐขึ้นมาด้วยคุณธรรม คุณธรรมเนี่ยเป็นเครื่องแสดง เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายที่พระองค์ทรงแสดงถึงมงคลสูตรเนี่ย ต้องการที่จะพูดให้คนเนี่ยปฏิบัติตัวเพื่อความสามัคคี ปฏิบัติตัวเพื่อความอยู่ด้วยกันด้วยความ มีความสุข ถ้าหากว่าต่างคนต่างสร้างมงคลให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยหมู่ชนนั้นก็เป็นหมู่ชนที่จะเกิดความสุข ไม่ว่าจะเป็นคณะใดหมู่ใดสถาบันใด ถ้าหากว่า มีมงคลแก่ตัวแล้วเนี่ย สถาบันนั้นหมู่นั้นคณะนั้นจะมีความสุขที่สุด เอตมังคลมุตตมังถือว่าเป็นมงคลอุดมสูงสุดสวัสดี
สาธุ